วันนี้นะคะ คุณป้ามีใบนี้ จะมาขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามป้ากลิ่น จนป้ากลิ่นได้ ไป Google มาแล้วนี่คะ เห็นไหมคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามป้ากลิ่นเรื่อยมา จนได้ใบมาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หมูก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะใส่ใบมะกรูดกับพริกเลยใส่ลงไปเลยนะคะนี่ค่ะใส่ลงไปเลย โอ้ยน่ากินมากเลยพะแนงหมูป้ากลิ่น สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากลิ่นพาเข้าครัวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณป้ากลิ่นจะพามาทำพะแนงหมูค่ะ นะคะ ป้ากลิ่นจะทำพะแนงหมูแต่คุณป้ากลิ่นจะตำพริกแกงเองนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมพะแนงหมูนะคะก็มีหมูคุณป้าซื้อหมูมาครึ่งกิโลค่ะนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะนี่3ลูกนะคะมะเขือพวงนี่ป้าซื้อมา15 บาท แล้วก็กะทิกล่องนึงค่ะ แล้วก็มีพริกที่คุณป้าหั่นไว้อย่างนี้นะคะแล้วใบมะกรูดนะคะเอาไว้ใส่ทีหลังเวลาเราทำเสร็จ เครื่องแกงที่คุณป้าจะตำเองนะคะ มีพริกจินดาค่ะคุณป้าเอา12 เม็ดนะคะพริกจินดานะคะ หอมแดงค่ะหอมแดงนี่คุณป้าเอา4หัว นะคะ4หัวแล้วก็มาหั่น กระเทียมนี่มีแค่นี้ละค่ะ1 2 3 4 5 6 6 <laughs> กีบนะคะแล้วก็มีตะไคร้ค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะลงตำเลยนะคะ เอาลงหมดเลยค่ะลงหมดเลย ใส่หมดเลยนะคะนี่ค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ แล้วใส่เกลือไปนิดนึงค่ะนะคะเดี๋ยวคุณป้าจะใส่เกลือไปหางช้อนนะคะนี่ค่ะเกลือ ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าเราเอาเกลือใส่นะคะเวลาเราปรุงรสนี่เราจะใส่ซอสไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ค่ะซอสฝาเขียวนะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่ แล้วตำเลยค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมค่อยมาดูใหม่นะคะถ้าคุณป้าตำละเอียดแล้วนะคะ คุณป้าก็ตำพริกแกง ละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะได้เริ่ม ทำเลยค่ะนะคะ ช้อนติดกะทิก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่ค่ะ ตำละเอียดเลยค่ะแต่ละเอียดไม่มากเท่าไหร่หรอกค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็เปิดแก๊สนะคะ เปิดแก๊สเสร็จคุณป้าก็เอากะทิใส่เลยค่ะเทกะทิลงเลยนะคะ เทลงเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวให้กะทิร้อนเดี๋ยวคุณป้าค่อยจะเอา พริกลง แล้วก็หมูลง นะคะ กะทิคุณป้าก็เดือดนะคะเดือดแล้วเดี๋ยวคุณป้าก็เอาพริกแกงลงเลยค่ะ นะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะเพราะคุณป้ากะเอาไว้แล้วมันคงไม่เผ็ดนะคะ ใส่12 เม็ด นี่ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ตำเองนะคะก็ไปซื้อในตลาดบอกเขาว่า เอาพริกแกงเผ็ดก็ได้บอกเขาอย่างนี้ก็ได้หรือว่า แต่ปกติเขาก็ใช้พริกแกงเผ็ดนี่แหละค่ะทำ พะแนง บอกเขานะคะเขาก็เอาให้ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็คนเลยค่ะเดี๋ยวจะได้ลงหมู นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณป้าลงหมูเลยนะคะ นี่ค่ะหมูเอาหมูลงเลยค่ะหมูครึ่งกิโลค่ะลงเลย นะคะ พะแนงหมูค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เอาหมูลงเลยแล้วก็เอามะเขือพวงกับมะเขือเปราะลงไปเลยนะคะ ลงไปเลยค่ะ รอให้มันเดือดนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่น้ำลงไปอีกนิดนึง นี่ค่ะ พะแนงหมูค่ะ พริกตำเองนะคะมันจะมีลักษณะนี้อยู่มีพริกอยู่อย่างนี้อยู่นะคะมันก็ดูน่าทานดี ป้าว่า นี่ค่ะ น่าทานไหมคะท่านผู้ชม ป้ากลิ่นต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะที่ติดตามป้ากลิ่นมานะคะ ที่ให้กำลังใจป้ากลิ่น ติดตามป้ากลิ่นเรื่อยมานะคะ ใส่น้ำ เดี๋ยวคุณ อะไร เดี๋ยวคุณป้ากลิ่นจะใส่น้ำลงไปนะคะมันเดือดแล้ว ค่ะใส่ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะคะเนี่ย พะแนงก็เอาคุกคิกอย่างนี้แหละค่ะคุกคิกคุกคิกอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะปรุงรสเลยนะคะ คุณป้าจะใส่ ซอสฝาเขียวจะ ช้อนโต๊ะหนึ่งก็พอค่ะเพราะว่าคุณป้าใส่เกลือไปเยอะแล้ว นะคะกลัวมันเค็ม ค่ะนะคะ คุณป้าก็จะใส่น้ำตาล นี่คุณป้าจะใส่ไปซองหนึ่งเลยนี่ค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะนะคะ พูดน่ากินมากเลยลูกเอ้ยวันนี้กินข้าวเยอะอีกแล้วป้ากิน <laughs> เยอะ ดูน่าทานมาก เห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้คุณป้ากลิ่นจะทำง่ายขึ้นค่ะเพราะว่ามีเตา แก๊สแล้วลูกชายเขาซื้อให้ <laughs> ดีใจ ต้องขอบคุณเขา นี่ค่ะเห็นไหมคะน่าทานเนาะ น่าทานมาก เดี๋ยวคุณป้ากลิ่นจะลองชิมดู อู้อร่อยจริง หมูก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะใส่ใบมะกรูดกับพริกเลยใส่ลงไปเลยนะคะนี่ค่ะใส่ลงไปเลย โอ้ยน่ากินมากเลยพะแนงหมูป้ากลิ่น เห็นไหมคะ เดี๋ยวพอมันเดือดเดี๋ยวป้าก็ จะเอาลงเลยนะคะ คุณป้าก็ทำ พะแนงหมูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะลองชิมให้ท่านผู้ชมดูนะคะ มันไม่เผ็ดหรอกค่ะเพราะว่าป้าใส่พริกแค่12 เม็ดนะคะนี่ค่ะ นะคะ ชิมให้ดู ร้อน อร่อยค่ะท่านผู้ชม <laughs> วันนี้นะคะ คุณป้ามีใบนี้ จะมาขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามป้ากลิ่น จนป้ากลิ่นได้ ไป Google มาแล้วนี่คะ เห็นไหมคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามป้ากลิ่นเรื่อยมา จนได้ใบมาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปที่คุณป้าทำพะแนงหมูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้คุณป้ากลิ่นด้วย นะคะ ป้ากลิ่นขอขอบคุณท่านผู้ชม ที่ดูป้ากลิ่น เรื่อยมานะคะ วันนี้คุณป้าก็ทำเสร็จแล้ว คุณป้าก็ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ <laughs>